มาดูช่างมั่วซ่อมไปหมด ไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่า วันนี้มาดูไอ้นี่ น้ำหยดจาก ก๊อกที่มันต่อจากซิงค์เนี่ย เดี๋ยวผมจะซ่อมให้ดูว่า อันนี้เปิด ปิด ปิดแล้วมันยังหยดอยู่นะ เออ เดี๋ยวจะซ่อมให้ดูว่าทำไง มีหกเหลี่ยมอันนึง ขั้นแรกก็ปิดน้ำตรงวาน้ำเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไขนี่ ไหนอะ เอา มันจะมีน็อตตัวหนอนอยู่เล็กๆตัวหนึ่ง แล้วเราก็ดึงไอ้นี่ออกมา มันหลุดออกมาแล้ว ทีนี้ก็เอาครีมเนี่ยมัน หนีบแล้วก็หมุนไอ้นี่ออก มันจะออกไหม ต้องใช้แรงนิดนึง มันจะออกมาประมาณนี้ นี่ก็คือวาล์วของมัน ไอ้วาล์วเนี่ยมันจะเปิดปิดน้ำ อันนี้คือปิด อันนี้คือเปิด ไอ้ขาวๆที่มันสัมผัสกันอยู่เนี่ย เห็นไหม ตรงที่มันหมุนได้เนี่ย นั่นแหละ คือตัวดักน้ำมัน ทีนี้มันไม่สนิทกัน มันชำรุด มันใช้งานไปนานแล้วมันก็ ไม่มีความแน่นแล้วอ่ะ มันก็ดักน้ำไม่อยู่ ทีนี้เรามีวิธีการทำยังไง นี่เราก็จะเอาซีลนี้ออกมา นี่คือซีลมันนะ สี ฟ้าๆเนี่ย ซีลดักน้ำมัน เราก็จะเห็นประมาณนี้ ปิด เปิด มันจะหลวมตามการใช้งานของมันนั่นแหละ ทีนี้เราจะทำไงให้มันแน่นขึ้น มาดูกัน เราจะใช้แผ่นฟิล์ม หรือว่าถุงอะไรก็ได้ถุงขนมเนี่ย มาตัดให้เป็นช่องอย่างนี้ แล้วก็ให้มันสามารถเข้าไปในรูนี้ให้ได้ อ่ะ แล้วก็ตัดมีมีตรงกลางด้วยนะ ตรงกลางนี่คือรูตรงกลาง ให้ให้มันสามารถน้ำไหลผ่านได้ แล้วเราก็ใส่เข้าไปในรูนี้ เพื่อเสริมเข้าไปให้มันแน่นแค่นั้นเอง แล้วผมยังมีฟิล์มใสนี่อีกนะ อันนี้หนาหน่อย ก็ใส่เข้าไป นี่ไง ทำให้มันแน่น พอเราใส่ซีลเข้าไป นี่นะ ใส่ซีลนี้เข้าไปตรงนี้ มันก็จะเหมือนว่าจะไม่แน่นหรอก แต่พอเราอัดเกลียวตรงนี้เข้าไป หน้าสัมผัสฝั่งนู้นมันจะมาดัน ดันซีลตัวเนี้ยให้บีบอัด ทำให้ไอตัววาล์วเปิดปิดน้ำเนี่ยแน่นขึ้น ลองดู ใส่เข้าไปแล้วนะ อัดให้แน่นเลย พัง พังก็ซื้อใหม่แค่นั้นเอง ทีนี้เราอย่าเพิ่งประกอบ เราเปิดน้ำเข้าก่อน อันนี้เปิดแล้วใช่ไหม ปิด เรียบร้อยแล้วมันก็จะสามารถใช้ได้ไปอีกพักหนึ่งแต่ยังไงก็ต้องซื้อใหม่อยู่ดีนะเออต่อให้ซ่อมได้แบบนี้ทำได้แบบนี้อีกพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เป็นเองแนะนำซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ซื้อใหม่แค่นั้นเอง